สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม่ทานข้าวเช้าแล้วนะคะ แล้วพ่อก็ดื่มนมกับทานกล้วยกับยาหลังอาหารแล้วนะคะ พ่อนอนพักผ่อน แม่ไปเก็บมะละกอ <laughs> เก็บมาหนึ่งลูก แม่ไปเก็บมาหนึ่งลูกมะละกอจะให้ตำส้มตำให้กิน แต่ส้มตำเก่ายังไม่หมด <laughs> แล้วเรามากินข้าวกันนะคะ <laughs> แม่กินแล้ว แล้วก็กินทีหลังแม่ <laughs> กินข้าวกันนะคะ อันนี้เป็นปลาดุกค่ะ <laughs> อุ้ยสาย ปลาดุกที่แม่กินแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็จะแทะหัวปลา <laughs> อันนี้เป็นส้มตำเมื่อวาน ส้มตำที่ตำเองนะคะ <laughs> กินส้มตำ <laughs> มีส้มตำ มีปลาดุกแล้วก็มีส้มตำ <laughs> ก็มีน้ำพริกหนุ่ม อุ้ยปุกกระเด้ง น้ำพริกหนุ่มจ้า <laughs> มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวหนึ่งแอบ <laughs> ข้าวเหนียวหนึ่งแอบ เราจะกินข้าวกันนะคะ ข้าวเช้านะคะ ข้าวมื้อเช้า ข้าวเหนียว พี่สาวซื้อมาอีกครึ่งโล นี่ แต่ยังไม่กิน กินของเก่าก่อน แล้วก็มีโจ๊กของพ่อ พี่สาวซื้อโจ๊กมาให้พ่อ แล้วก็มีไข่ด้วย ไข่ลวก ไว้ให้พ่อกินกลางวัน ตอนนี้เรากินข้าวมื้อเช้านะคะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเหนียว วิ ออกทางไหน ข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวนึ่ง นี่ อืม จิ้มน้ำพริก อืม ปลาดุก อืม อืม เอาก้างออก มีก้าง น้ำพริกเผ็ดนิดหน่อย เดี๋ยวจะงัดหัวออกมา กินหัวปลาดุก ส้มตำ อืม อืม งัดหัวปลา งัดหัวปลาออกมา โอ๊ยแม่มาแล้ว แม่อยู่ แม่มาแล้ว <laughs> แม่ไปออกกำลังกายหลังอาหาร <laughs> แม่ไปออกกำลังกายหลังอาหาร ข้าวเหนียวอย่างนิ่มเลย
คุณแม่กินคุณแม่แม่กินได้
จ้ะ ข้าวเหนียวนิ่มมาก
คุยกับใครเมื่อกี้
คุยกับพี่หนุ่ย
ไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่หนุ่ยมา เดี๋ยวมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อ
แล้วออฟเหรอ
เอาเข้าไปแล้ว
หั่นมะละกอหั่นมะละกอนั่นนะ เติมนะ
เดี๋ยวนะ อีกซีกนึงยังไม่ได้ทำ
อันนี้ได้ถึงห้าบาทจัง
ยังไม่ครบ
เหรอ
เดี๋ยวครบมันก็บอกเองอ่ะ
อืม
กินหัวปลาดุก หัวปลาดุก ใช่ไหม